สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยดอกคูณนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นน้ำอีกแล้วนะคะแม่ๆคะ วันนี้นะคะ ตอนเที่ยงเนาะ ขณะนี้นะคะ เวลาเที่ยงนะคะแม่ๆคะพาน้องดอกคูณนะมาเล่นน้ำนะคะ รอบนี้มาเล่นฝั่งนี้นะคะ น้ำน้อยมากนะคะแม่ๆคะแต่น้ำฝั่งนู้นเยอะนะคะ แต่ไม่มีที่ลง ก็เลยมาลงฝั่งนี้นะคะ พามาเล่นฝั่งนี้เนาะแล้วก็พ่อควานกับแม่ควานก็พากันมาตัดหญ้าให้น้องนะคะแม่ๆค่ะนี่ อันนี้คือแปลงหญ้าของเรานะคะ อันนี้ก็ตัดไปนะคะ อันนี้คือตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านนะคะ ต้องกินต้นสับปะรดด้วยนะคะ แล้วก็มีต้นกล้วยด้วย ต้นมะม่วงด้วยนะคะ ของกินเยอะนะคะแม่ๆค่ะ มาแล้วมาแล้ว ตัวอ้วนตื้อตะมาแล้ว เด็กอ้วนตื้อตะมาแล้วแม่ๆจ๋า ร้อนมากนะคะ ร้อนมากเดินมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอาของกินก่อนเลยนะคะ <laughs> อ้าว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำก่อนเดี๋ยวกินน้ำก่อนแล้วค่อยมากินลูก โอเค เก่งมากเก่งมาก
เฮ้ยคือไหมเห็นไหม
เอาไม่กินหญ้าด้วยเอา ไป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  ว้าย ตูดเธอจะชนฉันแล้ว โอ้ไปแล้วไปแล้ว เพราะความไม่เอาโซ่ออกก่อน เพราะความไม่เอาโซ่ออกก่อน เอาออกไม่ได้ โอ้โหโหโห เห็นแต่ตูดกลมๆ ผูกไว้ก่อนนะเดี๋ยวหนีเดี๋ยวหนี เดี๋ยวหนีเหมือนรอบที่แล้วไหมแม่คะ เดี๋ยวเรียกไม่ขึ้นเหมือนรอบที่แล้ว ค่อยๆค่อยๆโอ้ดูดูดูนะคะพ่อควานเปียกหมดนะคะ นี่ ต่อคุณบอกว่าน้ำน้อยจังเลย กินน้ำด้วยโอ้ยไม่กินอีก น้ำนี้นอนไม่ได้นะคะแม่คะปกติจะนอนกลิ้งนะคะ แต่น้ำนี้นะคะ น้ำมันน้อยนะคะ นอนไม่ได้นะคะ นี่ ดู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 
จะลองลองดู ตั้งที่อื่น
หาหาหา โอ้โอ้โอ้ นี่ขนาดว่านอนไม่ได้ดอกคุณก็พยายามนอนให้ได้ไหมแม่ขาดู โอ้โห ขนาดว่าน้ำน้อย <laughs> ดูตูด <laughs> ดูตูดกลมๆสิคะดูอ้าว นี่พยายามกลิ้งให้ได้นะคะแม่คะ อยากพาน้องไปเล่นน้ำเยอะๆอยู่แม่คะแต่ก็คือไม่มีนะคะก็มีก็น้ำมูลนู่นไหนแม่คะก็ไกล ถ้ามีรถแบบรถ10 ล้อตัวเองเข็นไปอย่างเงี้ยพาไปน่าพาไปเล่นอยู่คุณแม่คะเพราะน้ำเยอะสนุกนะคะ โอ้พอแล้วเหรอลูกโอ้น้ำน้อยไม่สนุกน้ำน้อยไม่สนุก น้ำน้อยไม่สนุก ไม่กินด้วยนะแม่ดู โอ้โหดู ติดโซ่ลูกติดโซ่ <laughs> ขึ้นเองเลยงวดนี้ รอบนี้ขึ้นเองเลยแม่คะ น้ำน้อยไม่สนุก <laughs> หยุดเล่นแล้วนะคะเล่นแป๊บเดียวนะคะแม่ค่ะน้ำน้อย <laughs> ดูไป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  ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน ดูโอ้ยโอ้ยโอ้ยกว่าจะขึ้นได้โอ้ยโอ้ย อยาก แอบพอควันแอบกินแล้วแอบกินแล้วมีเด็กแอบกินแล้ว หมูเต้นอากีหมู <laughs> จะเหยียบ
อยู่ร่มดีกว่าถอย
ไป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 อยู่ร่มดีกว่าลูกไป
ถอย
ไปไปไป
อยู่ร่มดีกว่า
ไม่เล่นด้วยนะวันนี้เล่นแป๊บเดียว เนี่ย <laughs> บายบายแม่จ๋าบายบายค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะแม่ค่ะ ทิ้งท้ายนะคะกับตูดอ้วนๆนะคะของดอกคูณนะคะบายบายค่ะ